เนินลุงบ้าลุงบ้าชายันไงชายันโดดยูตาโดดยูตาโดดชายันโดดเอายูตาโดดโอ้ชายันโดดความมวยแล้วโอ้โห
ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ใครเสียใจ ผู้พันนี้
จัดแข่งรถมาสามสิบห้าปีมันยังมันอยู่ทุกวันนี้เลยคิดดูดิโอ้โห
เขาเรียกหลายใจ จะให้ทำไง
กีฬาแข่งมอเตอร์ครอสนะครับ
โอ้
แน่นอนที่สุดครับการกีฬาแห่งประเทศไทยวันนี้มาประเมินผลบอกว่าการจัดการแข่งขันรถจักรยานยนต์ได้อยู่ในการดูแลของการกีฬาแห่งประเทศไทยในฐานะ
จริงจังแค่ไหน ไหนเรียกจริงใจ ผิดเพียงแปดครั้ง
สมาคมกีฬาอาชีพแน่นอนครับ สุดยอด
ถึงก้าวสักที่ไหน
กองเชียร์ก็เยอะเดี๋ยวดูที่บุรีรัมย์นะบุรีรัมย์เย็นนี้บุรีรัมย์มา
ร้องเพลงเพลงนี
สู้กับราชบุรีญี่ปุ่นล้มไปแล้วญี่ปุ่นคนไหนล้ม
้ มากสาระไอ
อายุตามล้มไปแล้วเหรอ
ตรวจสอบไป
โอ้โหเผลอแป๊บเดียว
ผู้ใหญ่โอ้ย
เราดูยูตาโดนแซงกี่คนโดนแซงกี่ตำแหน่ง
หาผ้าใหม่ยี่สิบม้วนเป็นตรงนี้นะ
โดนไปหนึ่งตำแหน่งยูตาโดนไปหนึ่งตำแหน่งเบนเทนเกิดอะไรขึ้นเบนเทนเป็นไรครับ
มันยังอยู่ไหมอ่ะ จะคอย คอย
เป็นไงครับ
โอกาสที่เธอตกหลุมมา
อยู่ดีรถดับไปเฉยๆพ่ออยู่ไหนมาเร็ว เร็วรีบเติมน้ำเร็วรถน้ำแห้ง
คอยจะคอยจะรอเวลา
อ่ะที่พังก็ออกไป
ที่เธอตกหลุมใจ
ที่ยังไม่พังก็แข่งกันต่อไป โอ้โห ชัยยันขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งที่สี่แล้วในขณะนี้ นั่นนั่นโดนตะการไปด้วยโดนตะการขึ้นไปอีกตำแหน่งหนึ่งยูตะ วัฒนะซูซูกิหมายเลขสองจะได้ตื่นเต้นหรือเปล่าวันนี้ต้องมาดูนะครับวันนี้เหนื่อยวัฒนะทั้งเจอทั้งออสเตรเลียเจอทั้งญี่ปุ่นบอกเหนื่อยเดี๋ยวนักแข่งไทยเข้าไปด้วยโอ้โหทั้งชัยยันทั้งเทอร์โบ
หัวใจรักจริง
ธนรัตน์เพ็ญจันทร์นี่แผ่วไปเยอะครับเจ็ดสิบเป็นคาวาซากิ
ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ใครเสียใจ ตัวผู้พันนี้
อ่าน็อกรอบอีกแล้วใครจะมีน็อกรอบมาอีกแล้ว
ไม่ได้หลายใจ จะให้ทำไง
ลีวิทยนไล่น็อกรอบ
โอ
พินโปนนะพินโปนโดนไปแล้วสองคน
้ยโอ้ย รับรองว่ามันแน่ เมื่อเข้าไปอยู่ป่า
มาแล้วครับอันดับที่สองอันดับที่สองอันดับที่สองมาแล้ว
ตำบลห้วยยาง สนามบ้านบอน
โยชิกิขึ้นได้อีกเทอร์โบขึ้นมาอยู่อันดับที่สาม
ออกไปอิงเจ็ด
ตกไปหนึ่งตำแหน่งสำหรับเทอร์โบไม่เป็นไรครับ
แต่ยังไม่ลง
มาดูที่สี่ชัยยันลมพันหรือเป้ล่าชัยยันลมพันครับอันดับที่สี่ในขณะนี้
โอ โอ้
ดูที่ใครจะยืนแป้นคนสุดท้ายอันดับที่ห้าจะเป็นใครเพราะตะการได้อยู่ข้างหน้า อ่าตะการมาแล้วครับเค ที เอ็ม ตะการอยู่ข้างหน้ายูตะยูตะนั้นอยู่ข้างหลังแน่นอนอย่างน้อยที่สุดยังเห็นคนไทยแล้วสามคนแล้วบนโพเดียมคนไทยมีแล้วสามคนบนโพเดียม
เออเอารีลั่นเหมือนพอดีเลยเฮ้ย
การแข่งขันนั้นก็งวดเข้าไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวกัน
โอ้โห
เอารีลั่นสนามอันดอนตองเงาะเมดพอดีนะบ้านบอล กับสว่างพังคนเมดพอดีเลยนะเอารีลั่นเมดพอดีเลยล่ะ ออกออกมาเลยออกมาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเออมันมันบ่ได้เสียบักซักมันออกเทศได้เยอะเข้าใจไหมเออมันหลบเลี่ยงภาษีซุ่มเฮาเออ
โอ้โหแข่งกันตั้งยี่สิบนาที แข่งยี่สิบนาทีกับอีกสองรอบโอ้โห ฮาสควาน่าไม่ใช่ธรรมดา ไม่น่าเชื่อนะครับมาคนเดียวจริงๆนะครับ ไม่มีอะไรมาเลยสักชิ้นเดียวนะครับได้ริกกี้
ยาลิดอยู่ใส่ยาลิด
บ้านริกกี้ช่วยนะครับได้สอสิงห์อยู่ช่วย
ทุกห้องใส่อะไรยาลิด
โอ้ที่สองนั้นห่างไกลเลยครับ
มันยังแข็งยังแข็งอยู่ว่าอยู่
ที่สามเทอร์โบก็คงจะไม่ไล่แล้วนะครับเพราะว่ารักษาตำแหน่งที่สองเอาไว้นะครับแต่ว่าคะแนนสะสมนั้นเนี่ยต้องดูนะครับเพราะว่า ชัยยันนั้นมีคะแนนนำอยู่นะครับสำหรับชัยยันลมพันธ์มีเจ็ดสิบสี่คะแนนครับอานนท์เทพฤทธิ์มีหกสิบหกคะแนน วัฒนกัลยามีห้าสิบหกคะแนนเพราะนั้นต้องดูแล้วระหว่างชัยยันกับอานนท์นั้นคือผู้ที่มีสิทธิ์ได้ใช้เบอร์หนึ่งของปีหน้าครับและถ้าเทอร์โบสามารถที่จะเป็นแชมป์ประเทศไทยในปีนี้นั่นหมายความว่าจะ
อ๋อมาแล้วมาแล้วยาลิดมาแล้วยาลิดมาแล้วเออ สกลนครนะทุกตกลงกันดีๆได้ไม่ได้นะเอาถาดไปก่อนนะ เมื่อนั้นรถกูเกินลงแม่นหาสักรถกูเกินลงแม่นแม่น
เปิดรับจองสิทธิ์แล้ววันนี้
มาแล้วมาแล้วยาลิดมาแล้ว
เรียนจบมหาลัยแล้วยี่สิบกว่าวิชาที่อยู่ในหัวเราสามสิบ สี่สิบในวิชาในหัวเราแต่สุดท้ายแล้วเราก็ยังตอบไม่ได้ว่าเราจบมาเราจะทำงานอะไรจริงไหมฮะ แรลลี่เป็นกีฬาที่ถ้าเปรียบฟุตบอลเป็นเหมือนฟีฟ่านะครับเขาก็ระบุอยู่แล้วว่าเป็นกีฬาที่อันตรายที่สุดเพราะเนื่องจากว่ามันเป็นการวิ่งสถานที่ที่เป็นสถานที่สาธารณะทั่วไปไม่มีจุดที่มารองรับในเรื่องของว่าเมื่อคุณหลุดโค้งแล้วความเร็วเท่านี้ก่อนที่จะจะกระแทกบังเกอร์จะลดเหลือเท่าไหร่ยังไงซึ่งในทางเรียบมันมีที่เป็น circuit แต่พอเป็นแรลลี่พอทุกอย่างเป็นธรรมชาติหมดดังนั้นมันเลยเกิดความอันตรายครับเพราะว่าไม่ไม่ไม่ว่าคุณจะเจอในเรื่องของน้ำตกลำธารหินต้นไม้หน้าผาเหวซึ่งเราเจอมาหมดแล้ว
ดูดูดูตัวนี้นะไอ้นาราศักดิ์มันไปถึงไหนแล้ววะ
เนสกาแฟแจกกระจายทั่วทุกภูมิภาคแก้วทองทวีทรัพย์และจี้ทองท
นาราศักดิ์ ณราศักดิ์ณราศักดิ์ภาษาอังกฤษนะ หรือภาษาปากีสนะ
วีทรัพย์ทุกเดือนรวยกันทั่วหน้า
โอ้บักฮาเลย มาแล้ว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 นั่งอยู่น้ำกันเนี่ยเนี่ยเออ กับผมอยู่น้ำกันนะ
World Rally Championship การแข่งที่มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านคนทั่วโลก
จำได้ไหม
ถ่ายทอดสดรวมกว่าเก้าพันแปดร้อยหกสิบชั่วโมง
จำได้แล้วจำได้แล้วจำได้แล้ว
ผ่าน หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าสถานี นอกจากนี้ใน สิบสาม อีเวนต์ รวมแล้วมีคนติดตามข้างสนามมากถึง สี่ ล้านคน คือถ้ารวมคนดูทั้งหมดมาเป็นประเทศ
เอาไปอยู่เล่นบ่
จะมีจำนวนมากกว่าคนจีนอีกครับ แล้วเขามาดูอะไรกันเยอะแยะ
ความจริงแล้วคือในหนึ่งอีเวนต์ไม่ได้มีแค่ทีมใหญ่ๆ แต่เหมือนกับมอเตอร์สปอร์ตชนิดอื่นๆ ดับเบิลยู อาร์ ซี มีการแบ่งคลาสแบ่ง division เหมือนกันครับ และมีถึง สี่ คลาสที่แตกต่างกัน
นี่แหละผมให้มัน
Road to ดับเบิลยูอาร์ซีตอนนี้
ผมให้มันนี่เนี่ย มึงเฮ็ดแมวอย่าง
จึงตั้งใจพาคุณไปรู้จักกับคลาสของรถแข่ง ดับเบิลยู อาร์ ซี
ให้บักนาราศักดิ์มึงเฮ็ดแมวอย่าง กูไปหลงเฮ็ดอีหยังสักอย่างเนี่ยมือกูไปแตะอีหยังแตะบ่ได้นี่ลูกเข้าใจไหมครับสมมุตินี่ มึงเฮ็ดแมวกูบอกว่าปล่อยพวงมาลัยเลยแล้วว่าดึงพวงมาลัยขึ้นมาเลยจะไปแตะตัวอื่นปล่อยเลย บ่ให้บ่ให้ล้อนั่น ตอนมัน ตีเข้าใจไหมเจ้าเบิ่งดีเด้อตอนมันตีเด้อเออ
World Rally Championship การแข่งที่มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านคนทั่วโลก
กูไปแตะอีหยังล่ะคนแมงว่าซั่น
ถ่ายทอดสดรวมกว่า เก้าพันแปดร้อยหกสิบ ชั่วโมง ผ่าน หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าสถานี นอกจากนี้ใน สิบสาม อีเวนต์ รวมแล้วมีคนติดตามข้างสนามมากถึง สี่ ล้านคน คือถ้ารวมคนดูทั้งหมดมาเป็นประเทศ จะมีจำนวนมากกว่าคนจีนอีกครับ แล้วเขามาดูอะไรกันเยอะแยะ
ความจริงแล้วคือในหนึ่งอีเวนต์ไม่ได้มีแค่ทีมใหญ่ๆ
เบิ่งดูมึงไปแตะอีหยัง
แต่เหมือนกับมอเตอร์สปอร์ตชนิดอื่นๆ
ออกมาได้แล้วออกมาได้แล้ว
ดับเบิลยู อาร์ ซีมีการแบ่งคลาสแบ่ง
อยู่ตรงนี้ตรงนี้ละ
division เหมือนกันครับ และมีถึง
นี่ละ
สี่ คลาสที่แตกต่างกัน
นั่นละนั่นละมึงไปเอาตัวนี้เข่าบักคุ้ย
Road to ดับเบิลยูอาร์ซี ตอนนี้
ไปเอาตัวปั้นกังหันล้มเขาอันวะ
จึงตั้งใจพาคุณไปรู้จักกับคลาสของรถแข่ง ดับเบิลยู อาร์ ซี
มึงไปเอาตัวปั้นกังหันล้มเขาอันวะแม่นวะที่กูให้มึงไง
และเจาะข้อมูลตัวแข่งในแต่ละคลาสว่ามีรายละเอียดอย่างไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ
เริ่มด้วย ดับเบิลยู อาร์ ซี คลาสสูงสุด รุ่นนี้ได้นักขับระดับซุปเปอร์สตาร์ และเป็นทีมระดับผู้ผลิต ในปัจจุบันมีด้วยกันอยู่ สาม เจ้าคือ Hyundai Shell Mobis World Rally Team แชมป์ปีล่าสุดที่มาแรงแซงโค้งด้วยปีศาจไฮเทค ไอ ยี่สิบ
โตโยต้า กาซูเรซิ่ง World Rally Team กับการฟอร์มทีมที่น่าสนใจ เพราะได้ทอมมี่มากิเนนมาเป็นหัวหน้า ใช้ตัวแข่งยาริส อีกตัวแสบที่น่าจับตามอง
และ M Sport Ford World Rally Team สายแข็งอีกทีมที่อยู่กับ ดับเบิลยู อาร์ ซี มาอย่างยาวนาน มากับอาวุธสงคราม Ford Fiesta ร่างบ้าพลัง รถแข่งในคลาสนี้ถ้าจะพูดให้เห็นภาพคือ มันถือได้ว่าเป็นร่างสุดยอดของรถแรลลี่แล้วล่ะครับ เทคโนโลยีที่ดีที่สุดถูกใส่ไว้ในรถกลุ่มนี้ทำให้มันมีมูลค่าสูงมาก อาจจะสูงได้ถึง สามสิบ ล้านบาทเลยทีเดียว
สเปคของรุ่นนี้เป็นไปตามกติกาของ เอฟ ไอ เอ ใช้เครื่อง สี่ สูบเทอร์โบชาร์จ ขนาด หนึ่งจุดหก ลิตร และดันม้าออกมาได้ถึง สามร้อยแปดสิบ ตัว แรงบิดอยู่ราวๆสี่ร้อยยี่สิบห้า
ตอนนั้นมันฟังฟังแล้วใช่มันบอก
นิวตันเมตร
ตัวเสื้อสูบและฝาสูบต้องใช้จากรถรุ่นพื้นฐาน แต่อนุญาตให้โม ลูกก้านข้อ วาล์วแคม จัดเต็มกันได้เลย
ดูนะลูกนะ
แน่นอนว่าเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อใช้เกียร์ Sequential หก Speed Paddle Shift
นี่แหละที่ข่อยอยากให้ซุมเจ้าเบิ่งซุมนี้ไว้หลายๆเข้าใจไหม นี่แหละที่ข่อยเฮ็ดให้
Mechanical Differential หน้า
ต้องเบิ่งให้เป็นในระบบรถเออ
หลังและ Active Center Differential
แล้วข่อยเอากลับมาใหม่
โช้คอัพของรถ W รถแข่งในคลาส
แล้วที่นี่ไปเบิ่งตอนข่อยเรียนอยู่โรงเรียนช่างกลอุดรธานีนะ ตอนที่ว่าข่อย เรียนช่วงล่างอยู่เข้าใจไหมข่อยนั่งพิจารณาบ่ปากบ่ติ่งเล่นหาแค่สอนเขาบ่เขาข่อยไปอ่านหนังสืออะไรที่หลังนี่เนี่ย
นี้ถ้าจะพูดให้เห็นภาพคือ มันถือได้ว่าเป็นร่างสุดยอดของรถแรลลี่แล้วล่ะครับ เทคโนโลยีที่ดีที่สุดถูกใส่ไว้ในรถกลุ่มนี้ทำให้มันมีมูลค่าสูงมาก อาจจะสูงได้ถึง สามสิบ ล้านบาทเลยทีเดียว
สเปคของรุ่นนี้เป็นไปตามกติกาของ เอฟ ไอ เอ ใช้เครื่อง สี่ สูบเทอร์โบชาร์จ ขนาด หนึ่งจุดหก ลิตร และดันม้าออกมาได้ถึง สามร้อยแปดสิบ ตัว แรงบิดอยู่ราวๆ สี่ร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตร
ตัวเสื้อสูบและฝาสูบต้องใช้จากรถรุ่นพื้นฐาน แต่อนุญาตให้โม ลูกก้านข้อ วาล์วแคม จัดเต็มกันได้เลย
แน่นอนว่าเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ ใช้เกียร์ Sequential หก Speed Paddle Shift Mechanical Differential หน้า หลัง และ Active Center Differential
เบิ่งดีนะลูกศรถือกันนี่เนี่ย
โช้คอัพของรถดับเบิลยูอาร์
ไปไปอ่ะ
ซี ก็ต้องบอกว่าสุดจัดประหลัดบอกและทนทานสุดๆ ในสนามบางครั้งอาจต้องเจอหินก้อนเท่านี้
นี่เนี่ยของผมครับนี่แหละของผม
หรือหลุมบ่อที่มีอยู่ตามรายทาง
ครับมันรู้เนี่ย เออ
โช้คเสาหนึ่งจึงมีขนาดอลังการมากครับ
เจ้าเบิ่งตัวนี้ได้มันจับก้อนหินขึ้นมานั่นแหละตัวของผมจะได้หัว เข้าใจไหมครับ
เอาแคมจัดเต็มกันได้เลย
แน่นอนว่าเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ ใช้เกียร์ Sequential หก Speed Paddle Shift Mechanical Differential หน้า หลัง และ Active Center Differential
โช้คอัพของรถ ดับเบิลยู อาร์ ซี ก็ต้องบอกว่าสุดจัดประหลัดบอกและทนทานสุดๆ ในสนามบางครั้งอาจต้องเจอหินก้อนเท่านี้ หรือหลุมบ่อที่มีอยู่ตามรายทาง โช้คเสาหนึ่งจึงมีขนาดอลังการมากครับ แต่สามารถปรับแต่งได้อย่างละเอียด
ขนาดล้อมี สอง ขนาดคือ แปดคูณสิบแปด นิ้ว สำหรับ Tarmac Spec เน้นอัดทางเรียบ และ เจ็ดคูณสิบห้า นิ้วสำหรับ gravel ของทางหิมะน่าจะแคบหน่อยนะครับ ใช้ขนาด หกจุดห้าหรือเจ็ดคูณสิบห้า
หรือขับขับกันขับอยู่หิมะ
นิ้วเหมือนกัน
เบรกเองก็มี สอง ขนาดครับคือ
ขับยากขับยากนะขับอยู่หิมะมันบอก
สามร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร จับคู่กับล้อ สิบแปด นิ้ว และ สามร้อย มิลลิเมตร
กูเลยบอกว่ามึงเปลี่ยนยางตัวไม่ได้แล้ว
กับสิบห้านิ้ว เบรกเป็นอีกชิ้นส่วนที่ถูกใช้งานอย่างทรหด
มึงเบิ่งกูกูหาไม่เจอมึงไปดูตัวนี้
บางครั้งความร้อนอาจพุ่งสูงขึ้นไปได้ถึงเจ็ดร้อยองศาเซลเซียส
เออตัวนี้ยางตัวนี้เออ
และไฟลุกเบรกเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในการแข่งดับเบิลยู
มีมีมัดซุ่มข่อยขับ
อาร์ ซีครับ
สองคนนี่แหละ
น้ำหนักรถเปล่าอยู่ที่
สองคนมันนี่แหละ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลกรัม
ล้อ สิบแปด
ของแท้นี่ลูก
และสามร้อยมิลลิเมตร
สองคนเนี่ย
กับ ส
ถ้าสองคนนั่งอยู่น้ำกันแต่ว่ามันต่อภาษา มันจะมีอยู่สาม นี่คือคนขับภาษาอยู่ไสก็ได้แต่เบิ่งไฟใหม่รถนะ
ิบห้า นิ้ว เบรกเป็นอีกชิ้นส่วนที่ถูกใช้งานอย่างทรหด
โมแมนอันนี้โมแมน
บางครั้งความร้อนอาจพุ่งสูงขึ้นไปได้ถึง เจ็ดร้อย องศาเซลเซียส และไฟลุกเบรกเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในการแข่ง
เออนี่แหละของแท้
ดับเบิลยู อาร์ ซี ครับ
เบรกไฟใหม่
น้ำหนักรถเปล่าอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบกิโลกรัม
ก็จะเอาเออเบรกไฟใหม่บ่แล้ว
และเมื่อรวมคนขับกับ
มันฮ้อนหลาย
co-driver แล้ว น้ำหนักจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ กิโลกรัม
รถแข่งในคลาสนี้ทำศูนย์ถึงร้อยได้ต่ำกว่า สี่ วินาที และถูกจำกัดความเร็วสูงสุดไว้ไม่เกิน สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไปดูที่ตัวรถกันบ้างดีกว่า ทั้งปีก โป่ง และครีบต่างๆตามลำตัวก็ไม่ได้ทำออกมาแค่เท่ๆครับ แต่มันใช้งานได้จริงๆ และจำเป็นเอามากๆ เพราะในการแข่งแรลลี่ ตัวรถเคลื่อนที่ด้วยกันถึง สาม แกน เหมือนกับเครื่องบินเลยครับ คือ roll pitch และ yaw หลักอากาศพลศาสตร์จึงถูกนำมาใช้มากขึ้น เห็นได้ชัดที่ปีกหลัง ในจังหวะลอยตัว ถ้าไม่มีแรงกดที่ท้าย น่าจะทิ่ม เหมือนอย่างที่เพเทอร์โซเบิร์กตอนนี้ที่ทำฝาหลังหายไปครับ หัวทิ่มเลย แต่แรงกดด้านหลังมากไป หน้าก็จะหงายอีก ในตัวแข่งปัจจุบันจึงมีการเน้นชิ้นส่วนด้านหน้ามากขึ้น ทั้ง front splitter
ฟอร์ดกันครับขับกันฟอร์ด
และครีบด้านหน้า ส่วนโป่งที่ขนาด
เมื่อนั้นเราขึ้นไปขับฟอร์ด บัดทีนี้เราไล่หนีเราให้บักฮานนอตติงแฮมฟอเรสต์น่ะเออบักนอตติงแฮมฟอเรสต์มาขับฟอร์ดเออละ ซุมข่อยได้แชมป์เนาะเมื่อนั้นนะ จะไปขับฟอร์ดเมื่อนั้นนะ
เคลื่อนที่ด้วยกันถึงสามแกน เหมือนกับเครื่องบินเลยครับ คือ roll pitch และ yaw หลักอากาศพลศาสตร์จึงถูกนำมาใช้มากขึ้น เห็นได้ชัดที่ปีกหลัง ในจังหวะลอยตัว ถ้าไม่มีแรงกดที่ท้าย น่าจะทิ่ม เหมือนอย่างที่เพเทอร์โซเบิร์กตอนนี้ที่ทำฝาหลังหายไปครับ หัวทิ่มเลย แต่แรงกดด้านหลังมากไป หน้าก็จะหงายอีก ในตัวแข่งปัจจุบันจึงมีการเน้นชิ้นส่วนด้านหน้ามากขึ้น
คันนี้คันนี้เออ
ทั้ง front splitter และครีบด้านหน้า ส่วนโป่งที่ขนาดเกินลำตัวออกมามาก ก็เป็นอีกพื้นที่ที่ช่วยสร้างแรงกดได้เหมือนกัน
อันนี้ผมสั่งเป็นกอเกินมัน
ซึ่งเรื่อง Aerodynamic มีผลในการวิ่งที่ความเร็วสูง
สมาธิหลุดเออสมาธิหลุด
ช่วยสร้างความนิ่งให้กับรถ แรงกดในรถแข่ง ดับเบิลยู อาร์ ซี จริงๆแล้วพอๆกับรถแข่งทางเรียบอย่างดี
แล้วเอารถมาล้างนี่เลย
ที เอ็ม
เอารถมาล้างใน
หรือจี ทีห้าร้อยเลยล่ะครับ
ห้องล้างรถ ไล่ออกจากนี้เอาหนีไก่
ถ้าอยากรู้สมรรถนะจริงๆของรถ ก็ต้องเอาน้ำหนักมาหารด้วยแรงม้า
อีหลีได้ลูกไปเว้ย เอาไปเลย
รถแข่งในคลาสนี้จะอยู่ที่
ไล่ออกเลยเลย
สามจุดหนึ่ง กิโลกรัมต่อแรงม้า ถ้าให้เห็นภาพจะใกล้เคียงกับรถแข่ง จี ที สาม เลยทีเดียวครับ
ภายในก็แน่นอนว่าถูกเสริมแกร่งด้วยโรเคตรอบคัน
เป็นอย่างบ้าสู
ที่มันแข็งแรงขนาดนี้ เพราะรถถูกสร้างขึ้นในโรงงานเลยครับ ไม่ได้มาเสริมที่หลังแบบรถแต่ง ในรถก็จะมียางอะไหล่ไปด้วยสองเส้นครับ